แพ็คสินค้าอย่างไรให้ปลอดภัยจนถึงมือผู้ซื้อ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ การแพ็คสินค้าเป็นสิ่งที่ผู้ขายทำกันเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่การแพ็คสินค้าอย่างมีมาตรฐาน นอกจากจะช่วยให้สินค้าปลอดภัยในระหว่างขนส่งแล้ว ยังช่วยให้ผู้ซื้อเกิดความประทับใจในการบริการของร้านค้า รวมถึงใช้เป็นหลักฐานยืนยันความถูกต้องให้กับร้านค้าในกรณีที่เกิดความเสียหายจากขนส่งได้อีกด้วยค่ะ มาเริ่มแพ็คสินค้าอย่างมีมาตรฐานไปพร้อมๆกันค่ะ อุปกรณ์แพ็คสินค้าที่ร้านค้าควรมีได้แก่ ลังกระดาษ ซองพลาสติก พลาสติกแรป เทปซีลลัง อุปกรณ์กันกระแทกต่างๆ เช่น ม้วนบับเบิ้ล กระดาษกันกระแทก ถุงลมกันกระแทก รวมถึงโฟมกันกระแทกค่ะ จากนั้นเลือกวิธีแพ็คสินค้าให้เหมาะสม โดยเราจะแบ่งสินค้าออกเป็น หก ประเภท ดังนี้ค่ะ หนึ่ง สินค้าที่ไม่แตกหัก สอง สินค้าเปราะบางและแตกหักได้ สาม สินค้าที่รั่วไหลได้ สี่ สินค้าอันตราย ห้า สินค้าขนาดใหญ่ หนัก หรือมีรูปทรงพิเศษ หก สินค้าขนาดเล็ก น้ำหนักไม่เกิน หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่ง สินค้าที่ไม่แตกหัก หมายถึงสินค้าที่จะไม่เสียรูปทรงหรือแตกหัก เช่น เสื้อผ้า เครื่องนอน หรือผ้าห่ม เป็นต้นค่ะ สำหรับบรรจุภัณฑ์ภายนอก สามารถใช้เป็นซองกันน้ำ หรือกล่องขนาดพอเหมาะกับสินค้า สำหรับการห่อสินค้านะคะ ถ้าเกิดว่าสินค้าเนี่ยอยู่ในซองพลาสติกอยู่แล้ว ก็เพียงพอที่จะกันน้ำ แล้วก็สิ่งสกปรกได้ ไม่จำเป็นต้องห่ออะไรเพิ่มค่ะ วัสดุกันกระแทก สินค้ากลุ่มนี้ไม่แตกหักอยู่แล้ว จึงไม่ต้องใส่วัสดุกันกระแทกก็ได้นะคะ แต่ร้านค้าสามารถพิจารณาเพิ่มเติมตามความเหมาะสมได้ค่ะ การซีลพัสดุ สำหรับพัสดุที่เป็นซองพลาสติก ให้ไล่อากาศออก ซีลปิดปากถุงให้เรียบร้อย และควรซีลไปถึงรอยพับบริเวณปากถุงด้วยค่ะ สอง ประเภทสินค้าที่เปราะบางหรือแตกหักได้ คือสินค้าที่มีแนวโน้มจะเสียรูปทรง หรือแตกหักเสียหายในระหว่างขนส่ง เช่น ชุดถ้วยแก้ว ชุดชามเซรามิก สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ เช่นโทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้าน เช่นกล่องเก็บของ หรือถังขยะ เป็นต้นค่ะ บรรจุภัณฑ์ภายนอก ให้ใช้เป็นกล่องกระดาษ เช่น กล่องลูกฟูก หรือกล่องฝาเสียบ การห่อตัวสินค้าสำหรับสินค้าเปราะบาง แนะนำให้ห่อสินค้าแยกกัน แล้วพันด้วยบับเบิ้ลอย่างน้อย สอง ชั้น เพื่อความปลอดภัยของตัวสินค้าค่ะ วัสดุกันกระแทก หากมีช่องว่างในกล่อง ให้ใส่ถุงลมกันกระแทก หรืออุปกรณ์กันกระแทกอื่นๆ เพื่อเพิ่มเติมพื้นที่ในกล่องให้เต็ม และเพื่อให้สินค้าในกล่องไม่ขยับเขยื้อนค่ะ การซีลพัสดุ ซีลปิดกล่องด้วยเทปให้เป็นรูปกากบาทเพื่อความแน่นหนา แล้วรีดให้เรียบทั้งสองด้าน และควรติดสติกเกอร์เตือนสินค้าเปราะบางด้วยค่ะ สาม สินค้าที่อาจรั่วไหลได้ คือสินค้าที่บรรจุของเหลว หรือสิ่งของขนาดเล็กที่อาจรั่วไหลออกมาในระหว่างขนส่งได้ เช่น เครื่องดื่มหรือเครื่องปรุงรสที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขวด กระปุก ถุง หรือกระป๋อง เป็นต้น สินค้าประเภทความงามหรือของใช้ส่วนตัว เช่น เจลอาบน้ำ โฟมล้างหน้า น้ำหอม หรือสินค้าขนาดเล็กที่อาจรั่วไหลได้ เช่นเมล็ดธัญพืช แป้ง หรือว่าเจล เป็นต้นค่ะ บรรจุภัณฑ์ภายนอก ให้ใช้เป็นกล่องกระดาษที่มีขนาดเหมาะสม การห่อสินค้า สำหรับสินค้าประเภทนี้อาจจะมีบริเวณรอยต่อ หรือจุดที่อาจทำให้เกิดการรั่วไหลได้ ให้ใช้คลิปกันรั่ว ติดเอาไว้ที่หัวฉีด หรือฝาขวด พันด้วยเทป หรือฟิล์มใสเพื่อป้องกันการรั่วไหลอีกทีนึงค่ะ จากนั้นห่อด้วยบับเบิ้ลกันกระแทกอย่างน้อย สอง ชั้น วัสดุกันกระแทกให้ใส่เป็นถุงลม หรืออุปกรณ์กันกระแทกอื่นๆ เพื่อเติมพื้นที่กล่องให้เต็มพอดีค่ะ การซีลพัสดุสามารถทำตามคำแนะนำแบบเดียวกับสินค้าประเภทเปราะบางได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม หากเกิดความเสียหายระหว่างขนส่งกับสินค้าประเภทของเหลว จะไม่สามารถขอเคลมได้นะคะ สี่ สินค้าอันตราย คือสินค้าที่อาจทำให้เกิดอันตรายต่อกายภาพ หรือมีสารพิษ เช่น มีด ยาฆ่าแมลง เป็นต้นค่ะ บรรจุภัณฑ์ภายนอก ให้ใช้เป็นกล่องกระดาษที่วัสดุแข็งแรง ขนาดพอเหมาะ ไม่ยุบ หรือชำรุดง่าย การห่อสินค้า ให้ห่อสินค้าด้วยกระดาษหรือวัสดุอื่นๆ ก่อนห่อด้วยบับเบิ้ลอย่างน้อย สอง ชั้น จากนั้นจัดวางตัวสินค้าให้อยู่ตรงกลางกล่องค่ะ เหมือนเดิมค่ะ สำหรับวัสดุกันกระแทก ใส่ถุงลมหรืออุปกรณ์กันกระแทกอื่นๆ เพื่อเติมพื้นที่กล่องให้เต็ม และอย่าลืมตรวจสอบให้แน่ใจว่ากล่องไม่พองนูนด้วยนะคะ การซีลพัสดุสามารถทำตามคำแนะนำแบบเดียวกับสินค้าเปราะบางได้ค่ะ ห้า สินค้าขนาดใหญ่ หนัก หรือมีรูปทรงพิเศษ หมายถึงสินค้าที่มีน้ำหนัก หรือปริมาตรเกิน สิบ กิโลกรัม หรือมีความกว้าง ยาว สูง เกิน หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ ส่วนสินค้าที่มีรูปทรงพิเศษ หมายถึงสินค้าที่มีขนาดใหญ่ และมีมุมที่ไม่เหมาะกับกล่องมาตรฐาน เช่น ทีวี จอมอนิเตอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ขาตั้งกล้อง เก้าอี้นวด โต๊ะ เป็นต้น บรรจุภัณฑ์ภายนอกให้ใช้เป็นกล่องกระดาษที่มีวัสดุแข็งแรง ขนาดพอเหมาะ ไม่ยุบ หรือชำรุดง่าย การห่อสินค้า ห่อสินค้าด้วยกระดาษหรือวัสดุอื่นๆ ก่อนห่อด้วยบับเบิ้ลอีกอย่างน้อย สอง ชั้น และห่อหุ้มขอบสินค้าด้วยวัสดุโฟม เพื่อความปลอดภัยของสินค้าค่ะ การซีลพัสดุ ซีลปิดกล่องด้วยเทปให้เป็นรูปกากบาทเพื่อความแน่นหนา แล้วรีดให้เรียบทั้งสองด้าน และติดสติกเกอร์ ป้ายเตือนสินค้าเปราะบาง สินค้าหนักและใหญ่พิเศษ หก สินค้าขนาดเล็ก คือสินค้าที่มีน้ำหนักไม่เกิน หนึ่ง กิโลกรัม เช่น แฟลชไดรฟ์ แกดเจิต สติกเกอร์ หรือเครื่องประดับ เป็นต้น บรรจุภัณฑ์ภายนอก ใช้เป็นซองขนาดเล็กที่มี bubble ในตัว หรือกล่องกระดาษที่มีขนาดเหมาะสม และควรมีพื้นที่เพียงพอสำหรับติดฉลากจัดส่งด้วยนะคะ การห่อสินค้าควรห่อสินค้าด้วยซองพลาสติก หรือซองกระดาษ และควรห่อด้วย bubble กันกระแทกอีกอย่างน้อย สอง ชั้น การซีลพัสดุสำหรับซองพลาสติกนะคะ ให้ไล่อากาศออกให้เรียบร้อย ซีลปิดปากถุง และควรซีลไปจนถึงบริเวณรอยพับขอบถุงด้วยค่ะ ส่วนกล่องซีลปิดกล่องด้วยเทปให้เป็นรูปกากบาทเพื่อความแน่นหนา แล้วรีดให้เรียบทั้งสองด้าน ทั้งหมดนี้คือวิธีแพ็คสินค้าให้ได้มาตรฐานที่เรานำมาฝากกัน และอย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆได้ที่ศูนย์การเรียนรู้ผู้ขาย TikTok Shop Seller Academy นะคะ